นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องนี้ นายสมบูรณ์ครับ นายสมบูรณ์ในอายุ60กว่าแล้ว เขาไม่ได้ไปทำงานหลายปีมาแล้ว มีลูกสาว2 คน เรียนจบปริญญามีสามีไปแล้วทั้ง2 คนเลย แต่ว่าแยกครอบครัวไปเพียงคนเดียวเท่านั้นอีกคนนึงยังอยู่ที่บ้านอยู่กับพ่อแม่ เช้าๆนายสมบูรณ์ก็เดินแกว่งแขนออกกำลังคนเดียว แต่บางทีก็มากับเมียถ้ามากับเมียก็จะไปกันจนถึงตลาดซื้อกับข้าวกับปลาแล้วหิ้วถุงกลับบ้าน นายสมบูรณ์นี่เป็นคนผิวขาวรูปร่างสูงปานกลางตัดผมสั้น เนื้อตัวเขาก็ดูแข็งแรงดี เวลาคุยนี่ชอบยกมือยกไม้ประกอบ แต่เวลาที่เขาโมโหนี่หน้าเขาจะแดงเยอะ คนผิวขาวเนี่ยนะครับเวลาโมโหหน้าจะแดง เขามักจะโมโหเมียอยู่เป็นประจำไอ้เรื่องทำกับข้าวไม่ถูกปากเนี่ย เมียก็เลยไม่อยากจะทำอะไรให้กินอ่ะ ก็เลยต้องไปซื้อเขากินดีกว่าไม่มีเรื่อง เรื่องกับข้าวนี่ขอให้บอกว่าอยากกินอะไรเมียจะไปซื้อให้ทันทีเลย บางทีซื้อมาก็ไม่ชอบใจอีกเอ้ยรู้สึกจะเป็นคนเรื่องมากเหลือเกินไอ้เรื่องกินนี่นะ ก่อนโน้นเวลาส่วนใหญ่ของเขาไปอยู่เสียที่ทำงาน เพิ่งจะปลดเกษียณออกมาอยู่บ้านได้ 2-3 ปี วันๆก็เลยไม่ได้ทำอะไร กลางวันอยู่กับเมียลำพัง2 คนลูกสาวกับลูกเขยไปทำงาน ยังไม่มีหลานให้เลี้ยง2 คนอยู่ด้วยกันก็มักจะถกเถียงกันให้เพื่อนบ้านได้ยิน บางทีไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไรเลยก็ยังอุตส่าห์ทะเลาะกันเถียงกันหน้าดำหน้าแดงได้เป็นนานสองนาน เพื่อนบ้านฟังฟังดูแล้วก็หัวเราะเก็บมานินทากันในตอนเย็นๆคุยกันหน้าบ้าน เมียเขานี่อายุอ่อนกว่าหลายปี ร่างท้วมผิวขาวเป็นคนช่างพูดช่างคุย เวลาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้าแม่ค้าว่างก็จะคุยที่ร้านซะหลายเรื่องเยอะกว่าจะกลับ นางก็เลี้ยงลูกอบรมสั่งสอนลูกดีเป็นแม่บ้านไม่ได้ไปทำงานนอกบ้านมาตั้งเกือบ10 ปีแล้ว ออกมาตอนที่เขาโละคนงานเก่ากันน่ะ ไม่ได้อยากจะหยุดหรอกแต่เขาให้ออกก็ต้องออก อยู่บ้านว่างๆก็เลยขายของที่หน้าบ้าน แกมีฝีมือทำข้าวต้มมัดอร่อยก็ทำขาย แรกๆขายไม่ค่อยได้ผัวก็จะบ่นจะขายทำไม เหลือเยอะแยะกินไม่ไหว ซึ่งเขาก็ไม่ได้ช่วยกินลูกๆนั่นแหละที่ช่วยกันกินแล้วก็ช่วยเอาไปขายให้เพื่อนๆด้วย เสร็จแล้วต่อมาขายดีขายดีอยู่หลายปี แล้วต่อมาก็ขายไม่ค่อยดีอีกก็เลยไม่ได้ทำทุกวันทำเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ต่อมาเลยลองทำไปขายที่ตลาดตอนเช้าในหมู่บ้านก็มีตลาดเช้า ขายกับข้าวของกิน ใส่ถาดเอาไปเร่ขายก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าเหลือก็ไม่มากนัก มักจะมีคนเหมาเอาไปหมดก็ลดให้เขาไป บ้านที่อยู่กันเป็นทาวน์เฮาส์20 ตารางวาหน้ากว้าง4 เมตรหันหน้าออกถนนที่ทอดยาวมาจากถนนเมน ถนนหน้าบ้านเนี่ยเป็นทางเข้าออกหมู่บ้านอีกทางหนึ่งก็เลยมีรถราผ่านกันอยู่เกือบทั้งวัน ช่วงลอยกระทงปีนั้น สมัยนั้นเขายังไม่ค่อยจะห้ามเรื่องเล่นพลุดอกไม้ไฟ ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ในซอยก็เล่นประทัดดอกไม้ไฟกันปึงปึงปึง ดังลั่นสนั่นหนวกหู ที่บ้านนั้นไม่มีใครออกไปเล่นนะเขาหรอกแต่ออกไปลอยกระทงกันลอยที่ลำคลองข้างหมู่บ้าน น้ำในคลองออกจะเหม็นแต่ว่า ชาวหมู่บ้านไม่รู้จะไปลอยที่ไหนก็ลอยกันที่นั่นเนี่ย ลอยเสร็จก็จะกลับเข้าบ้านจะต้องฝ่าดงควันไฟแล้วก็เสียงดังหนวกหูเหล่านั้น นายสมบูรณ์ไม่ค่อยชอบใจนักแต่ก็ไปห้ามพวกเขาไม่ได้ปีนึงจะมีสักหนก็ต้องทำใจปล่อยไป แต่ในปีก่อนๆนี้เขาก็บ่นว่าเสียงดังดูโทรทัศน์ไม่รู้เรื่องเลยเมื่อไหร่มันจะเลิกจุดกันสักที ปีนี้ลอยกระทงกันแล้วก็เลยยังไม่กลับเข้าไปลูกเขยขับรถพาไปหาอะไรกินกันก่อน ก็เลยไปรับลูกสาวกับลูกเขยที่อีกบ้านหลังหนึ่งไปด้วยกัน ไปร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาคนแน่นร้านเลยบรรยากาศคึกคักเสียงเพลงเสียงอึกทึกต่างๆที่นั่นก็จุดพลุดอกไม้ไฟกันอุตลุดเหมือนกัน แต่มันก็ดีเหมือนกันทำให้คึกคักรู้สึกกระชุ่มกระชวยดี อยู่บ้านก็หนวกหูมาที่นี่ก็หนวกหู แต่ว่าก็ยังมีอะไรให้กินมีอะไรให้ดูผู้คนเยอะแยะมากหน้าหลายตาอ่ะมันก็ต้องดีกว่าอยู่บ้านละ อีกอย่างนึงวันรุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์พวกลูกสาวลูกเขยไม่ต้องไปทำงานทำการกันอยู่ดึกหน่อยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนานๆที เขาก็บอกเมียว่าปล่อยแกนะคืนนี้เมียก็พยักหน้าเห็นด้วย กลับมาจากร้านอาหารถึงบ้านก็ตกใจ ถนนหน้าบ้านนี่มีคนเต็มเลยโดยเฉพาะตรงหน้าบ้านของเขาอ่ะ มุงดูอะไรกันอ่ะรถผ่านเข้าไปไม่ได้เสร็จแล้วก็ได้ยินว่าไฟไหม้ พอลงจากรถก็มีคนบอกเขาว่าไฟไหม้บ้านเขาอ่ะ เมียเขาลงมาด้วยได้ยินก็ตกใจส่วนเขาก็ยังงงๆอยู่ เขามัวแต่งงแต่เมียนั้นแหวกผู้คนวิ่งไปดูก่อนแล้ว พอตั้งสติได้แล้วเขาก็เลยตามไป มองเห็นว่าบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้นน้องตัวหน้าบ้านชั้นบนมันดำๆรถดับเพลิงจอดอยู่หน้าบ้าน ไฟไหม้ดำจากหน้าต่างขึ้นไปยังด้านบนแล้วก็หลังคาแต่ไม่ได้ลุกลามไปยังบ้านหลังข้างเคียง เสียงพูดกันว่ามีคนช่วยดับ ก็คนจากบ้านสองหลังข้างๆอ่ะแหละช่วยกันสาดน้ำแล้วก็ฉีดน้ำจากระเบียงบ้านของตัว พอรถดับเพลิงมาก็ดับไฟที่ลุกลามขึ้นไปยังหลังคา ใต้หน้าต่างบ้านทุกหลังมีที่ปลูกต้นไม้ ทางหมู่บ้านก็ก่อเอาไว้ลึกแล้วก็ยาวเท่ากับหน้าต่างสองบานคู่นั่นแหละ ในนั้นนะมีกองไม้อยู่เขาเก็บไม้ลังเอาไว้หรือออกมาจากลังใส่ของเก็บเอาไว้จะทำอะไรก็ยังไม่รู้ จะทิ้งก็เสียดายก็เลยเอากองไว้ในนั้นไม่นึกว่ามันจะกลายเป็นเชื้อไฟ แล้วก็ก่อนลอยกระทงไม่กี่วันเขารื้อรังนก หล่นลงไปกองอยู่กับกองไม้ด้วย แต่ไม่ได้คิดอะไรไม่นึกว่ามันจะกลายเป็นเชื้อไฟเผาไหม้บ้านตัวเอง เขาก็คาดว่าเด็กๆเนี่ยจุดดอกไม้ไฟ พุ่งตกลงไปที่กองไม้แล้วก็ได้เชื้อจากรังนกนั้นผสมเข้าไปด้วย จนเกิดลุกไหม้ลุกลามกว่าจะมีคนเห็นมันก็ลุกไหม้เผาบานหน้าต่างสองบานที่เปิดออกมาคู่กันอยู่ตรงกลางนั่นแล้ว เขาเนี่ยเป็นคนกลัวเชื้อไวรัสที่มาจากนกเอามากๆเลย น้องสาวเมียของเขาจริงๆแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน วันนั้นมาหาที่บ้าน แล้วเล่าว่าน้องเขยเพื่อนป่วยเพราะว่าติดเชื้อไวรัสจากขี้นก ที่ชายคาบ้านหลังนั้นมีนกพิราบมาอยู่กันขี้เต็มไปหมดสกปรกเลอะเทอะไล่ก็ไม่ไป นั่นก็ป่วยเสร็จแล้วก็ตายแล้วก็เผาไปแล้ว แล้วหล่อนยังเล่าอีกว่ามียายคนหนึ่งอยู่บ้านใกล้บ้านพักครูเก่าที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ แล้วนกพิราบมันมาอาศัยก็อยู่กันเต็มเลยออกลูกออกหลานเยอะแยะ มันส่งเสียงร้องจิกตีกันกระพือปีกพือพับพือพับ มันก็ฟุ้งกระจายมันปลิวข้ามถนนไปที่บ้านยายคนนั้น ยายคนนั้นแกก็เลยป่วยด้วยเชื้อไวรัสนกตายไปเมื่อหลายปีก่อนนี้ นายสมบูรณ์ได้ยินเข้าก็หวาดกลัวเขาเป็นคนขี้หวาดระแวงอยู่แล้วด้วยก็ถึงกับไม่ยอมให้นกมาเกาะหลังคาหรือว่าชายคา ไม่ว่านกกระจอกนกเขายิ่งนกพิราบไม่ได้เลยไล่ตะเพิดเสียงดังลั่นเนี่ย จริงๆแล้วความหวาดระแวงติดตัวเขามานานเมียก็รู้ดีก็ตั้งแต่เป็นแฟนกันมาแล้ว ระแวงว่าเมียจะเปลี่ยนใจไม่ยอมให้ไปไหนถ้าไปจะต้องมีเขาไปด้วยก็เลยทะเลาะกันเรื่องเนี้ย เขาก็คอยจะคิดแต่ว่าเมียจะมีผู้ชายคนใหม่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น นกเขาที่มันพากันมาทำรังมีด้วยกันสองตัว มันจะเป็นนกเขาไฟหรือนกเขาชวาหรือนกเขาใหญ่เนี่ยเขาไม่สันทัดเรื่องนี้ รู้แต่ว่าเจ้านกตัวเนี้ยแบบเนี้ยเขาเรียกนกเขา ทีแรกก็เห็นว่านกเขาเกาะที่บานหน้าต่างมันมาทำอะไร ก็สงสัยอยู่ แต่ยังไม่รู้ก็แค่ไล่มันไป หน้าต่างนั้นสองบานคู่มีผ้าม่านหนาๆที่ต้องรูดปิดในตอนเช้าก่อนจะลงไปชั้นล่าง ที่บ้านเขาก็มักจะอยู่กันที่ชั้นล่างตลอดทั้งวัน ตอนเย็นเมียก็กวาดบ้านถูบ้านก็รูดม่านเปิด มัดรวมกันเอาไว้ที่กลางหน้าต่างสองบาน แต่ไม่เคยสังเกตว่ามันมีอะไรอยู่บนหน้าต่างคู่นั้น นายสมบูรณ์แกเห็นนกเขาอยู่สองสามหนแต่คิดว่ามันคงมาเกาะหลบอะไรสักอย่างตามประสา แต่เช้าวันหนึ่งจะรูดม่านปิดเหลือบไปเห็นเจ้าสองตัวเกาะบนบานหน้าต่างคู่ก็เลยส่งเสียงไล่มันไป มันไปกันแล้วก็เลยมองดูว่ามันมาทำอะไรกันก็สังเกตเห็นเศษหญ้าเศษเชือกฟางห้อยอยู่ระหว่างบานหน้าต่างคู่นั้น เขาเคยเห็นมันทำรังที่ยอดเสาไฟ ไข่ก็หล่นลงมาแตกหมดนี่จะมาไข่เอาไว้บนขอบหน้าต่างก็ไม่น่าจะเหลือรอดหรอก ไล่มันไปแล้วก็รื้อรังมันเสียก็ถือว่าช่วยมันดีว่าปล่อยให้มันเสียเวลาไปเปล่าๆ เขาก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วไม่น่าจะเป็นบาปเป็นกรรมอะไร รังของมันเป็นเศษสิ่งต่างๆพวกหญ้าฟางเศษผงอีกมากมาย ใบไม้แห้งด้วย เอามาวางไว้บนบานหน้าต่างที่เปิดคู่กันไว้ เขารื้อรังของมันทิ้งขณะรื้อเขาก็กลั้นหายใจไปด้วยกลัวเชื้อโรคจะเล็ดลอดเข้าไปในรูจมูกเข้าไปกับลมหายใจของเขา เขาไม่ไว้ใจพวกนกอยู่แล้วเขาคิดว่ามันเป็นพวกตัวเชื้อโรคร้ายที่จะฆ่าเขาได้ หลังจากนั้นเขาก็คอยดูว่ามันจะกลับมาทำรังอีกหรือเปล่า ปรากฏว่ามันพากัน คาบมาวางไว้บนบานหน้าต่างอีก 2-3 เส้นเขาเจอพอดีก็ส่งเสียงดังไล่มันไปแล้วก็ปรบมือทีทีพวกมันก็ตกใจพากันบินหนีไป ไล่อยู่ 2-3 หนมันก็ไม่กลับมาอีกละ เมียเขาไม่รู้เรื่องรื้อรังนกเนี่ยหรอก แต่พอเขาเล่าให้ฟังเมียก็คิดว่า มันคงจะเป็นกรรมตามทันแน่ๆเลยไฟก็เลยไหม้บ้าน จริงๆเขาไม่อยากเล่าแล้วก็จะพูดกันอย่างนี้แหละ เหมือนกับเหตุร้ายนี่เป็นความผิดของเขาเขาไม่ชอบให้ใครมากล่าวหาเขาอย่างนั้น จริงๆแล้วจะว่าไปมันต้องเป็นความผิดของไอ้นกเขาสองตัวนั่นที่มันเสือกคาบเอาไอ้เศษขยะผงไผ่ใบไม้ใบหญ้ามากองสุมบนบานหน้าต่าง หรือไม่อย่างนั้นมันก็เป็นเพราะไอ้พวกเด็กซนๆนั่นที่จุดดอกไม้ไฟหาเหวนะพุ่งมาใส่บ้านเขา พอเขาพูดไปอย่างนั้นเมียของเขาก็เงียบเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชอบ จริงๆแล้วเธอก็ ไม่อยากให้ผัวดูแย่ในสายตาคนอื่น เขาเคยทำผิดและไม่ยอมรับผิดตอนเด็กๆที่โรงเรียนเขาไม่ได้เล่าให้ฟังเองแต่ว่าน้องสาวของเขาแอบรู้มาก็เลยเล่า เรื่องมีอยู่ว่าเขาหยิบดินสอเพื่อนมาเขียน แล้วพอเพื่อนหาดินสอไม่เจอเขาก็กลัวโดนจับได้ ก็โยนทิ้งหน้าต่างไป แต่บังเอิญว่ามีเด็กคนหนึ่งเห็นความก็เลยแตกเขาต้องอับอายเพื่อนๆเพราะโดนครูหวดก้น แล้วเขาก็เลยโกรธเพื่อนที่ฟ้องครูอีกทั้งเพื่อนเจ้าของดินสอเขาก็โกรธด้วยโกรธไม่เลิกไม่รา จนเติบโตก็ยังไม่หายโกรธเจอหน้ากันก็ยังไม่ยอมพูดกับเพื่อนเพื่อนๆก็เลยเห็นเขาเป็นตัวตลกจนทุกวันนี้ บ้านเกิดเขาอยู่ที่ต่างจังหวัดเขาเรียนหนังสือจบที่บ้านนอกนั่นแหละแล้วก็เข้ากรุงเทพ เขาได้งานทำแล้วเช่าห้องอยู่จนเจอกับเมียแต่งงานกันแล้วก็ซื้อบ้านเงินผ่อนคือทาวน์เฮาส์อยู่จังหวัดนนทบุรี หลังที่อยู่อาศัยกันมาจนลูกโตเรียนจบมีงานการทำแต่งงานมีครอบครัว ซ่อมแซมบ้านหมดเงินไปไม่ใช่น้อยซ่อมให้เหมือนเดิมแล้วก็ทาสีด้วย ลูกเมียเกิดไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้กลัวมีคนบอกว่าบ้านที่ไฟไหม้แล้วมันไม่ดี เขาปวดหัวมากเลยเขาไม่เชื่อไม่อยากย้ายมันเป็นบ้านหลังแรกของเขา และเขาก็ตั้งใจว่าจะอยู่บ้านหลังนี้ไปจนแก่เฒ่าตายไป แต่ลูกเมียกลับเกิดรังเกียจบ้านอยากจะหนี สองคนนั้นนอนไม่หลับผวาตื่นกลางดึกทั้งแม่ทั้งลูกเลยเกิดหวาดกลัวว่าจะเกิดไฟลุกขึ้นในระหว่างที่นอนหลับกันอยู่ก็จะไม่รู้สึกตัวจะโดนไฟคลอกตายคาบ้าน ความหวาดระแวงก็ยิ่งทวีคูณเมื่อเกิดฝันร้ายกันทั้งแม่ทั้งลูก ฝันตรงกันซะด้วยว่าโดนไฟเผาตั้งเป็น เขาก็ตกใจในความฝันที่มันตรงกันแล้วก็ฝันคืนเดียวกันซะอีกด้วย คุยกับเมียหลายหนอย่างเคร่งเครียดสุดท้ายเสียงเดียวสู้สองเสียงไม่ได้ ลูกเขยไม่ยุ่งเพราะว่าถือว่าตัวเป็นคนอื่นไม่สมควรจะออกความเห็นอะไรถึงจะเป็นสามีของลูกสาวบ้านนี้ แต่เขาก็คิดอยู่เสมอว่าเขาก็ แค่คนอาศัย เมียกับลูกสาวมองหาบ้านหลังใหม่ ทีแรกก็ว่าจะไม่เอาบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้อยากจะได้บ้านหลังใหม่เป็นบ้านเดี่ยว แต่บ้านเดี่ยวจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ นอกเสียจากว่าลูกสาวกับลูกเขยจะกู้ธนาคาร ซึ่งสองคนนั้นก็สามารถทำได้ก็เลยมาพูดกันเรื่องเงิน พอเอ่ยเรื่องเงินขึ้นมาจากบ้านเดี่ยวก็เลยเหลือแค่บ้านทาวน์เฮาส์ ขายหลังนี้ไปแล้วก็ไปซื้อหลังใหม่ในขนาดที่เท่าๆกันจะได้ไม่ต้องเพิ่มเงินมาก ในที่สุดก็เลิกคิดถึงหมู่บ้านอื่น เจอบ้านที่บอกขายแล้วแต่ว่าต้องเพิ่มเงินอีกเพราะว่าอยู่ใกล้หน้าหมู่บ้าน เข้าออกสะดวกกว่าหลังนี้ลูกสาวอยากได้เมียเขาก็อยากได้ พอจะต้องขายบ้านหลังนี้ไปนายสมบูรณ์ก็เกิดไม่อยากขายอยากจะอยู่บ้านหลังเดิม ไม่ยอมย้ายไม่ยอมขาย พอไม่ขายก็ไม่มีเงินไปซื้อหลังใหม่สิ เมียกับลูกสาวก็ผิดหวังกันอย่างมาก บ้านหลังนั้นเขาประกาศเอาไว้ทั้งขายแล้วก็ให้เช่า เมียกับลูกสาวก็เลยตัดสินใจไปเช่าบ้านหลังนั้นอยู่กันก่อน เพื่อดูว่ามันจะอยู่สบายจริงอย่างที่คิดกันไว้หรือเปล่า ลูกเมียและลูกเขยย้ายไปอยู่บ้านนั้นที่บ้านก็เลยเหลือเขาคนเดียว เงียบบรรลัยเลย พอนอนอยู่คนเดียวเขาก็เกิดนอนไม่หลับขึ้นมา ตกใจตื่นกลางดึกแล้วก็นึกกลัว ว่าระหว่างที่หลับเป็นตายอยู่อย่างนั้นน่ะเกิดเหตุร้ายขึ้นมาเช่นไฟไหม้หรือโจรมันบุกเข้ามาในบ้านก็คงจะตกเป็นเหยื่อแน่ๆแล้วอีกคืนนึงก็เกิดกลัวว่าตัวเองจะนอนหลับไม่ตื่นขึ้นมาอีกตายไปเลย คิดไปก็กลัวเหงื่อแตกพลักพลักพลัก พอเช้าต้องไปหาเมียที่บ้านเช่าไปเล่าให้ฟัง ต่อมาเขาก็ย้ายไปอยู่กับลูกเมียแต่เกิดนอนไม่หลับกระวนกระวายจนต้องกลับไปนอนบ้านหลังเก่า ซึ่งพอไปนอนบ้านที่เคยนอนก็หวาดกลัวอย่างที่เคยกลัวขึ้นมาอีกหวาดระแวงกลัวจะเกิดเหตุร้าย ต้องปั่นจักรยานไปนอนบ้านที่ลูกเมียเช่าแหละ เขาน่ะรู้สึกทุกข์ทรมานไม่มีความสุขเลย บางทีนอนบ้านเก่าได้บางทีก็นอนไม่ได้ เมื่อไปนอนบ้านเช่า บางทีก็เกิดคิดถึงบ้านหลังเดิมก็ออกจะว้าวุ่น ใจไม่เคยสงบเลย ร้อนที่อยู่ร้อนรุ่มใจ เหมือนมีไฟสุมอยู่ในหัวอกก็อยู่บ้านนั้นบ้างอยู่บ้านนี้บ้างอยู่ได้บ้างไม่ได้บ้าง จนเมียออกปากกับลูกสาวว่าพ่อเองกำลังจะบ้าหรือไงไม่รู้ แต่ไม่เข้าหูเขานะเพราะว่าลูกรู้นิสัยพ่อก็เลยเก็บคำพูดแม่เงียบเฉยอยู่กับตัว ในที่สุดบ้านหลังเดิมก็ประกาศขาย บ้านหลังใหม่ก็ต้องเช่าเข้าไปเรื่อยๆเพราะยังไม่มีเงินจะซื้อ ต้องรอขายบ้านหลังเก่าได้ก่อนถึงจะซื้อบ้านหลังใหม่ได้ ซึ่งถ้าจะซื้อ ก็ต้องเพิ่มเงินอีก 2-3 แสนเพราะอยู่คนละทำเล2 ปีผ่านไปที่ติดป้ายขายมีคนสนใจแต่ไม่ซื้อก็ยังขายไม่ได้ แต่ว่าบ้านที่เช่าเขาอยู่มีคนสนใจจะซื้อแล้ว เจ้าของบ้านก็ถามว่าจะซื้อไหม ก็บอกจะซื้อแต่ต้องรอบ้านหลังเก่าขายได้ก่อน คงจะไม่ทันหรอกเพราะเจ้าของเขาต้องการขายจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจ สุดท้ายก็เลยต้องย้ายกลับมาอยู่บ้านหลังเดิมเพราะไม่อยากจะเสียค่าเช่าอีกแล้ว อยู่บ้านหลังนั้น2 ปีกว่าหมดค่าเช่าไปไม่ใช่น้อย ทุลักทุเลกันมากเลยสำหรับครอบครัวนี้ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านหลังเดิม แม้ว่าจะไม่ค่อยชอบแต่ก็ต้องอยู่ ไม่ว่าลูกเมียก็พากันพูดว่าเป็นเพราะเขานั่นแหละ ทำให้เดือดร้อนกันไปหมดไปรื้อรังนกเข้าทีเดียวก็เลยเป็นอย่างนี้ นายสมบูรณ์บังเอิญได้ยินเข้าเพราะพูดแบบนี้กันหลายหนมันก็พลาดเขาจนได้ละทีนี้ยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านนะเขาโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง เขายิ่งคิดมากอยู่แล้วไอ้เรื่องบ้านพอเจอเรื่องนี้ก็ยิ่งหนัก เขาก็เลยโดดเดี่ยวตัวเองไม่พูดไม่คุยกับคนในครอบครัว ถ้าพูดกันก็จะมึงมึงกูกูไม่ว่ากับลูกกับเมียและออกจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าพูดพูดบ่นบ่นกับลูกสาวอีกคนว่าอยากจะตาย จากคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลย หลังจากไฟไหม้บ้านและเจอเรื่องราวต่างๆก็เครียดหนักวิตกกังวล จนกลับกลายเป็นว่าทั้งความดันและเบาหวานนี่มารุมสุมเกาะกินอยู่ในตัวของเขา ล่าสุดแถมมีไขมันในเลือดก็มาอีกโรคหนึ่ง ไปหาหมอทุกเดือนวันๆกินยาเป็นกำมือเลย ชีวิตบั้นปลายหมดความสุขไปเลยครับ พูดถึงในชีวิตของคนเราเนี่ยท่านผู้ฟัง บางคนนี่ ตลอดชีวิตไม่มีบ้านอยู่เอง ต้องเช่าบ้านก็อยู่ตลอด บางคนก็มีบ้านใหญ่โต แล้วบางคนนี่กว่าที่จะสร้างบ้านได้แต่ละหลังนี่ โอ้เลือดตาแทบกระเด็น บางคนมีบ้านแล้ว ก็ต้องขายบ้างหรือว่าไฟไหม้บ้านบ้างครับ กรรมนี่มันมาจากอะไรเดี๋ยวเราจะคุยกันครับ ผู้ใหญ่เนี่ยมักจะสอนลูกหลานที่เป็นผู้หญิงนี่ให้เป็นคนเรียบร้อยไม่กระโดกกระเดกไม่ว่าจะนั่งยืนเดินนอนก็ต้องระวังทุกอิริยาบถ ของเล่นที่เด็กผู้หญิงสมัยก่อนเล่นเนี่ยก็มักจะเป็นพวกหมากเก็บอีตักเล่นขายของ การเล่นโลดโผนนี่ไม่ค่อยมี แล้วก็ถ้าเด็กผู้หญิงคนไหนเล่นของเล่นที่เหมือนของเด็กผู้ชายนี่ ก็มักจะถูกผู้ใหญ่ดุว่าเป็นขโมยแก่นแก้ว ส่วนเด็กผู้ชายนี่จะเล่นของที่แสดงถึงความเก่งกล้าโลดโผน ใช้ความสามารถถ้าใครมีความสามารถจะเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆแล้วก็ได้รับเลือกเป็นคนเก่งในกลุ่มโดยที่ไม่มีใครคัดค้านเลย ของเล่นที่โปรดปรานของพวกเด็กผู้ชาย ก็เห็นจะไม่พ้นหนังสติ๊ก เพราะว่าจะได้แสดงถึงความแม่นยำในการยิงไม่ว่าจะเป็นเป้านิ่งหรือว่าเป้าเคลื่อนไหวทั้งใกล้ทั้งไกล ถ้าใครมีความแม่นยำในการยิงมากๆนี่เพื่อนจะยอมรับให้เป็นลูกพี่เลยล่ะ สิ่งที่พวกเด็กผู้ชายชอบยิงนี่ก็เป็นพวกนกหนูกระรอกที่อาศัยอยู่ตามสวนผลไม้ แต่ว่าผู้ใหญ่เขาจะมีข้อห้ามในการยิงไว้คือไม่ให้ยิงนก เพราะว่ากินก็ไม่อิ่ม ตัวนิดเดียวถ้ายิงถูกพ่อแม่นกลูกนกก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้ก็จะอดตาย เป็นการสร้างบาปสร้างกรรมให้กับตัวเองเปล่าๆใครยิงนกเล่นเนี่ยถ้าผู้ใหญ่รู้นี่จะถูกทำโทษว่ากล่าวตักเตือนหรือไม่ก็ยึดหนังสติ๊กไม่ให้เล่นอีกต่อไป กลุ่มเด็กผู้ชายในหมู่บ้านผมเวลา ช่วงนั้น ออกจะเป็นเด็กแก่นๆชอบยิงนกบางทีก็ปีนขึ้นไปเอาไข่นกหรือว่าลูกนกในรังบนต้นไม้เอามาเล่นเสมอ ทั้งที่ถูกทำโทษจากผู้ใหญ่บ่อยๆก็ยังไม่เข็ดหลาบสักทีเผลอไม่ได้นอกจากจะเอาไข่นกหรือว่าลูกนกแล้วเนี่ย บางทีก็ยังรื้อรังนกเล่น หรือว่าเก็บเอารังนกมาเล่นอีกโดยเฉพาะรังของนกกระจาบที่มันตัวเล็กๆแต่สามารถสร้างรังได้สวยงามน่ารักมาก รังนกตัวผู้นี่จะเป็นแบบหนึ่งรังนกตัวเมียก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับไม่เหมือนกัน นกกระจาบนั้นมันมีความอดทนในการสร้างรังมาก มันจะใช้ปากฉีกใบมะพร้าวเป็นเส้นเล็กยาวๆแล้วก็เอามาสานเป็นรัง ตั้งแต่ขั้วที่ยึดกับกิ่งไม้ห้อยลงมาเรื่อยๆรังนกตัวผู้นี่จะมีที่กำบังแดดและฝนแล้วก็มีที่เกาะสำหรับนอน ส่วนนกตัวเมียนี่จะเป็นรังที่มิดชิดกว่าของนกตัวผู้เพราะว่ามีที่สำหรับวางไข่มีปล่องยาวสำหรับเป็นทางเข้าออก รังนี้จะสร้างไว้ปลายกิ่งไม้เป็นการป้องกันภัยจากศัตรูได้ทางหนึ่ง แล้วกว่าจะสร้างรังเสร็จแต่ละรังนี่ต้องใช้เวลามากทีเดียว มันมีความพยายามยอดเยี่ยมมากจริงๆเลยในการสร้างที่อยู่แล้วก็มีความประณีตงดงามมากอีกด้วย บางคนเห็นแล้วชอบสอยเอารังของมันมา เอามาพ่นสีแล้วก็เอามาประดับตกแต่ง บ้านตัวเองให้สวยงาม ไม่ได้นึกสงสารเห็นใจเจ้านกตัวน้อยๆเลยว่า มันจะ ทำรังของมันขึ้นมาได้ขนาดนั้นนะว่ามันเหนื่อยยากขนาดไหน สร้างที่อยู่อาศัยเสร็จแต่ละรังสำหรับคู่และลูกของมันได้อาศัยเป็นที่นอนหลบแดดหลบฝน มนุษย์มีความเห็นแก่ตัว อยากจะได้ของคนอื่นมาเป็นกรรมสิทธิ์ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนั้น คิดเข้าข้างตัวเอง ทึกทักเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวหน้าตาเฉย แต่พอตัวเองโดนเขามั่งก็ร้องทวงสิทธิ์โวยวายกันสุดฤทธิ์เลย เจ้านกตัวน้อยๆพวกนั้นมันรักและหวงแหนในของที่เป็นของมันไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นลูกเป็นรังหรือว่าคู่ของมัน ใครมาทำลายหรือว่าพรากสิ่งอันเป็นที่รักมันก็จะต่อสู้ป้องกันเท่าที่กำลังและความสามารถของมันจะทำได้ อย่างเช่นไข่หรือว่าลูกอ่อนที่อยู่ในรัง เวลาที่มนุษย์หรือว่าสัตว์อื่นจะเข้าไปยื้อแย่งเนี่ยมันจะส่งเสียงร้องหรือว่าจิกตีเป็นการป้องกันไม่ให้ศัตรูเอาของของมันไป แต่ก็มันก็ไม่สามารถจะสู้กับมนุษย์หรือว่าศัตรูที่มีกำลังมากกว่าได้ พวกเด็กแก่นๆที่พูดถึงทีแรกเนี่ย ชอบเล่นเกมในการยิงนกยิงรังนกหรือว่าเอาลูกนกมาจากพ่อแม่มันอยู่เสมอ โดยแอบทำไม่ให้ผู้ใหญ่รู้ถ้าใครไปฟ้องผู้ใหญ่นี่จะถูกไล่ออกจากกลุ่มทันที พ่อแม่นกที่คอยป้องกันลูกของมันบางตัวก็ตายเพราะถูกยิงด้วยหนังสติ๊ก บางตัวก็พิการปีกหักมั่งขาหักมั่ง แล้วต่อมาเด็กกลุ่มนี้ครับเติบโตเป็นผู้ใหญ่ประกอบอาชีพและต่างก็มีครอบครัวกันไป แต่ชีวิตของพวกเขาพวกนี้นี่ไม่มีความสุขเท่าไหร่เลยบางคนไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง พอสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ถูกไฟไหม้บ้านไร้ที่อยู่อาศัยบางคนไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง อาศัยปลูกกระท่อมบริเวณคันคลองส่งน้ำ พอเขาจะขุดลอกคลองก็ต้องรื้อถอนกระท่อมหอบหิ้วลูกเมียไปหาที่อยู่ใหม่ บางรายพ่อแม่ลูกไม่ได้อยู่ร่วมกันต้องแยกกันอยู่คนละทิศคนละทางเพราะความยากจน ต้องอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องคนอื่นๆพ่ออยู่บ้านแม่กับลูกอยู่อีกบ้านหนึ่งอาศัยอยู่รวมกันไม่ได้เพราะว่าจะเป็นภาระแก่ญาติพี่น้องที่จะต้องเลี้ยงดู มีชีวิตที่ต้องทุกข์ทรมานทั้งทางกายแล้วก็ทางใจยิ่งนัก พวกนี้มาคิดได้ภายหลังว่าที่มีความเป็นอยู่กันอย่างนี้ คงจะเป็นเพราะเมื่อตอนพวกเขาเป็นเด็กนี่ชอบพรากลูกนกมาจากพ่อแม่มัน ทำให้พ่อนกแม่นกลูกนกต้องอยู่คนละทาง เหมือนกับเขาและลูกเมียต้องแยกกันอยู่ ส่วนคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยก็เป็นเพราะชอบรื้อรังนกเอามาเล่น นกพยายามจะสร้างรัง แต่ว่ามันก็กลับเป็นผู้ทำลาย สิ่งที่พวกเขาได้รับอยู่ในขณะนี้ก็เป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้เห็นว่าใครก่อกรรมสิ่งใดไว้กรรมนั้นจะตอบสนองเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างไม่มีใครหนีกรรมที่ก่อเอาไว้ได้เลย กรรมที่ก่อไว้แม้จะดูเป็นเรื่องที่ดูว่าเล็กน้อยสำหรับมนุษย์ที่ชอบคิดเข้าข้างตัวเอง แต่อย่าลืมว่าผู้ที่ถูกกระทำจากเราเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา เพราะว่าเขาเป็นผู้สูญเสียได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนขาดที่อยู่อาศัยพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักยิ่ง ตอนที่ เขาถูกกระทำนี่เราจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่เมื่อเราถูกทำบ้างเมื่อนั้นแหละถึงจะได้รับรู้ถึงความสูญเสียและความทุกข์ทรมาน ใครไม่โดนเข้ากับตัวเองก็มักจะไม่ค่อยรู้สึก เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ก่อนจะทำลงไปเนี่ยโปรดจงคิดสักนิดหนึ่งว่าเมื่อกระทำลงไปแล้วผลของมันจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือเปล่า หรือว่าผลนั้นจะกลับย้อนเข้าหาตัวเองหรือเปล่า ถ้าเป็นการกระทำที่ดีงามก็ทำไปเถอะแต่ถ้าการกระทำนั้นมีผลร้ายเป็นการสร้างบาปกรรมให้กับตัวเราและครอบครัวหรือว่าคนอื่น ก็ขอให้หยุดทำเถอะเพราะว่าผลแห่งการทำความชั่วของเราเพียงคนเดียวทำให้ผู้อื่นต้องมาชดใช้กรรมกับเราอีกหลายคน เพราะฉะนั้นก็โปรดหยุดเสียเพื่อบุคคลอันเป็นที่รักของท่านจะได้พบแต่ความสุขแล้วตัวท่านก็จะมีความสุขเช่นเดียวกันครับ